สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีจากพ่อมดรถยนต์ครับ วันนี้จะพาทุกท่านมารีวิว Lexus คันนี้ครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดกับตัว ux 300h F Sport ลองเหยียบต่อ ไป โอ้โห อันนี้คือตัว F Sport นะครับ ต้องเป็นตัวนี้นะ ถ้าเป็นตัวธรรมดาคุณจะไม่ได้ feeling แบบนี้นะครับ ผมบอกไว้เลย คือการขับขี่โดยรวมก็สรุปสั้นๆ คือไม่ว่าจะขับอยู่บนทางด่วนถนนโล่งๆ หรือขับอยู่ในเมืองรถติดติดไฟแดงขับเรื่อยๆ ขับชะลอ คันนี้ถือว่าโอเคนะ อันนี้คือจะเป็นตัวท็อปสุดเลย ซึ่งถ้าคุณพูดถึงตัว ux 300h หรือจะเรียกกันย่อๆคือตัว ux นะครับ จะมีให้เลือกอยู่ สาม รุ่นย่อย ตัวเริ่มต้นคือตัว Luxury ราคาอยู่ที่ สองล้านหกแสนเจ็ดหมื่น บาท ต่อไปตัวกลาง Grand Luxury ราคาอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น บาท และตัวท็อปสุดคันนี้ครับ F Sport ราคาจะอยู่ที่ สามล้านสามแสน บาทครับ ถ้าคุณเปรียบเทียบแล้วแน่นอนว่า range ของราคา ถ้าคุณเปรียบเทียบกับตัวท็อปสุดเลยกับตัวกลางหรือว่าตัวต้นอ่ะ มันจะแตกต่างกันอยู่พอสมควร อย่างเช่นถ้าคุณเอาตัวกลางกับตัวท็อปมาเปรียบเทียบกันอ่ะ มันจะแตกต่างกันอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ถึง หกแสน บาทเลย ซึ่งจะค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร แต่ว่าตัว F Sport เนี่ยจากที่ผมได้ลองนะ และเปรียบเทียบกับตัวกลางตัว Luxury อ่ะ Feeling อ่ะมันจะแตกต่างกันในระดับหนึ่งเลย และแน่นอนในเรื่องของ Option ถามว่ามันแตกต่างกันขนาดนั้นไหม คือถ้าเราดูในเรื่องของ Spec Sheet อ่ะ เราดูรายละเอียดเลยอ่ะ จริงๆอ่ะมันไม่ได้เยอะถึงขนาดนั้น แต่พอมาเห็นคันจริงอ่ะ และพอมาดูหรือว่าใช้งานจริงๆแล้วอ่ะ ถึงแม้มันจะไม่ได้เยอะอะ แต่จุดต่างๆพวกนั้นอ่ะ มันทำให้ตัว ux คันนี้เติมเต็มได้อย่างเต็มที่เลย ซึ่งถ้าคุณดูตัว F Sport คันนี้ผมว่ามันถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่าในการที่จะเพิ่มเงินนะ สมมติถ้าคุณกำลังเล็งตัว Lexus ux อยู่แล้ว คันนี้จะมีให้เลือกหลากหลายสีมากมาย แต่ถ้าคุณดูสีที่เป็น Exclusive ในรุ่น F Sport จะมี สาม สีครับ ก็คือสีน้ำเงินสีนี้ มีสี Copper แล้วก็สีไทเทเนียม แต่ถ้าคุณจะดูสี Standard อื่นๆอ่ะ จะมีอีกทั้งหมด สิบสอง สีครับ ที่เราสามารถเลือกได้ ซึ่งรวมแล้วจะมีทั้งหมด สิบห้า สีครับ ส่วนสีภายในจะมีให้เลือกอยู่ สาม สี สีครีมหรือว่าสีน้ำตาล สีแดง แล้วก็สีดำ แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีภายนอกหรือสีภายในก็ตาม อยู่ที่รุ่นย่อยที่เราเลือกด้วยนะครับ แต่บางเคสถ้าคุณอยากจะได้สีหนึ่ง แต่ว่าไม่มีในรุ่นนี้ คุณผู้ชมลองสอบถามทาง Lexus นะครับว่าเขาสามารถ adapt หรือว่าเขาสามารถปรับให้ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ สำหรับตัว ux สามร้อย h คันนี้นะครับ จะเป็นรถ SUV เป็นแบบไฮบริดแต่ว่าในเรื่องของขนาดตัวรถนะครับ จะเป็นกลุ่มของ SUV ขนาดกลาง ก็คือจะไม่ได้เป็น SUV ที่เล็กขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ใหญ่กว้างเบ้อเร่อเทอขนาดนั้นเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคันนี้เขามีอะไรบ้าง ถ้าคุณดูภาพรวมของรถคันนี้ตัว ux สามร้อย h คือถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์ของ Lexus อะเราจะนึกถึง Lexus คือมันเป็นรถพรีเมียมของ Toyota นะครับ คือจะเป็นรถ High End ซึ่ง Lexus อะเขาจะมาเปรียบเทียบเอาง่ายๆครับ ก็คือพวก บี เอ็ม ดับเบิลยู Mercedes-Benz Volvo Audi เป็นต้นนะครับ ก็คือมันจะอยู่ในกลุ่มนั้นเลย แต่ถ้าคุณดูรถคันนี้ถามว่ามีความพรีเมียมไหม มีแน่นอนครับ แต่ว่าถ้าคุณดูภาพโดยรวมอะสำหรับผมนะ มันจะเทไปทางสปอร์ต เทไปทางวัยรุ่นซะมากกว่า ซึ่งสมมติถ้าคุณอยากจะเปรียบเทียบแบรนด์ในฝั่งของยุโรปอะคือมันจะใกล้เคียงหรือว่าอยู่ใน mood and tone ธีมเดียวกันกับ Audi นั่นเองครับ ซึ่งถ้าคุณดูการออกแบบอะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านข้างหรือว่าด้านท้ายอะทรงมันแบบสำหรับผมอะมันจะเทไปทางสปอร์ตมากกว่าความพรีเมียม คือมันจะผสมผสานรถครอบครัวและรถทรงสปอร์ตนั่นเองครับ แต่จุดที่ผมชอบของคันนี้เลยนะ เอาจริงๆ คือในเรื่องของออปชันหรือระบบความปลอดภัยนั่นเอง ถ้าคุณดูระบบความปลอดภัยของคันนี้มีให้ครบมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องอยู่ตรงนั้นที่อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ เนี่ยมันชี้เลยว่าในเรื่องของระบบความปลอดภัยคันนี้มีให้ครบแน่นอนครับ และนอกจากนี้ถ้าคุณดูด้านหน้า มีกล้องด้านหน้าให้ด้วยนะครับ เซ็นเซอร์ก็มีให้รอบคันครับ ในเรื่องของออปชันระบบความปลอดภัยนี่หายห่วงครับ แต่ถ้าคุณมาดูไฟอันนี้นะครับ อันนี้ถือว่าจะเป็นจุดหนึ่งที่แตกต่าง ก็คือว่าถ้าเป็นตัว F Sport หรือว่าตัว Grand Luxury นะครับ ก็คือตัวท็อปแล้วก็ตัวรองท็อป คือไฟ แอล อี ดี จะมีให้ สาม จุดครับ แต่ถ้าเป็นตัวต้นจะมีให้ หนึ่ง จุดหรือว่า หนึ่ง ดวงเท่านั้น แต่ถ้าพูดถึงภาพรวมของเรื่องไฟอะครับ คันนี้มีให้ครบครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟ daytime ไฟเปิดปิดอัตโนมัติ ปรับสูงอัตโนมัติมีให้หมดเลยหายห่วง ด้านข้างของคันนี้จะถือว่ายาวอยู่พอสมควร แต่ว่าจะไม่ได้สูงมากนัก ซึ่งถ้าคุณเปรียบเทียบกับความสูงของผมเนี่ย เห็นไหมผมสูงกว่าเห็นได้ชัดเจนเลย ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ แต่ถ้าคุณดูในเรื่องขององศาการเปิดประตู ด้านหน้ากว้างอยู่แล้ว ด้านหลังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ถ้าพูดตามตรงเลยถึงแม้คันนี้จะเป็นกลุ่ม เอส ยู วี หรือว่ารถครอบครัวขนาดกลางอะแต่ว่าพื้นที่ด้านหลังอะมันจะไม่ได้กว้างถึงขนาดนั้น ถ้าคุณเป็นกลุ่มของ Lexus อะครับ หรือว่าชื่นชอบรถ Lexus และอยากจะเปรียบเทียบอะมันจะมีตัวใหม่อีกคันหนึ่งคือตัว แอล บี เอ็กซ์ นะครับ อันนั้นอะจะเป็นรถ เอส ยู วี ขนาดเล็กกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะครับ ปกติแล้วด้านหน้าจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่ว่าพื้นที่ด้านหลังตรงนี้คือจะเป็นจุดที่สำคัญเลย ถ้าคุณกำลังเล็งหรือว่าชอบตัว แอล บี เอ็กซ์ อะและคุณได้ลองแล้ว และคุณเห็นว่าเฮ้ยพื้นที่อะมันแบบ เล็กอะมันแคบอะมันนั่งแล้วแบบมันไม่ค่อยโอเคอะก็มาลองตัว ux สามร้อย เอช คันนี้ก็ได้นะ ก็จะมีพื้นที่มากกว่าถามว่าเยอะขนาดนั้นไหมไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าเยอะกว่าแน่นอนชัดเจนเลย แต่คันนี้เนื่องจากมันเป็นตัว F Sport นะครับ มันก็จะมีหลายจุดแหละที่เราสามารถดูได้หรือว่าเปรียบเทียบได้ว่าตัวนี้คือตัวท็อปสุดก็คือ หนึ่ง ถ้าคุณดูด้านข้างตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ที่เขียนว่า F Sport เรารู้เลยชัดเจนเลย และอีกจุดหนึ่งก็คือล้อลอยนั่นเองครับ อันนี้คือจะเป็นล้อลอย Exclusive พิเศษ เฉพาะตัว F Sport เท่านั้น คือจะเป็นล้อลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ขนาดยาง สองสองห้า ห้าสิบ นะครับ เป็นยี่ห้อของ Bridgestone Alenza กระจกด้านข้างตัวนี้ก็จะมี blind spot ด้วยนะ และถ้าคุณดูตรงกระจกเนี่ยมันจะตัดไว้ให้ด้วยนะครับ เผื่อเราจะได้ดูเผื่อบางทีมันอาจจะมีจุดหรือว่ามุมที่มันอับมากกว่านี้ มันก็เลยแบ่งเป็น สอง มุมหรือว่าสอง layer นั่นเอง อันนี้ก็คือด้านท้ายของตัว ux สามร้อย เอช ซึ่งถ้าเปรียบเทียบแล้วนะ โอ้โห รู้สึกต่ำกว่าเมื่อเทียบกับด้านข้างอีกนะเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นรถอย่างที่บอกจะไม่ได้เป็นรถที่สูงมากนักนะครับ ถ้าคุณเปรียบเทียบเรื่องการออกแบบอะลองดูด้านหน้าด้านข้างและด้านท้ายแล้วอะคือส่วนตัวนะ ก็อย่างที่บอกมันจะไปทางสปอร์ต แต่ถามว่ามันสวยขนาดนั้นเลยหรือไม่ คือจริงๆอะในมุมมองส่วนตัวของผมอะคือคันนี้มันเป็นสีน้ำเงิน แล้วเวลามันตัดอะผมว่ามันดูเฉยๆ แต่ถ้ามันเป็นสีดำอะหรือว่าสีที่แบบเข้มๆอะดูเท่ๆดูๆแบบไปสปอร์ตจ๋าๆเลยอะผมว่ามันจะดูเท่กว่านี้เยอะเลยนะอ่ะอันนี้คือเป็นข้อสังเกตอย่างนึงละกัน แต่ถ้าคุณพูดถึงพื้นที่ด้านท้ายอ่านี่ครับเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ก็พื้นที่โดยรวมจะไม่ได้กว้างถึงขนาดนั้นนะครับ ถ้าคุณเอากระเป๋าเดินทางใส่นะครับ ก็ใส่ได้ใบหนึ่งล้วนๆเลยนะครับ แบบใบใหญ่นะประมาณแบบพวก ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ แต่ถ้าคุณต้องการพื้นที่เพิ่มเติมก็สามารถพับเบาะแถวที่สองได้นะครับ เอนนอนไปเลย ก็เพราะจริงๆแล้วพื้นที่แถวสองมันไม่ได้กว้างถึงขนาดนั้น บางทีสมมติถ้าเราใช้รถคันนี้เราอาจจะใช้แค่แถวด้านหน้าเป็นหลัก ก็สามารถพับแถวที่สองได้นะครับ ก็จะมีพื้นที่เก็บของเพิ่มเติมนะฮะตรงนี้เราสามารถเปิดขึ้นมาแล้วก็เก็บของเพิ่มเติมได้นะ แต่ว่าเก็บได้กระเป๋าพวกแบบเป้หรือว่ากระเป๋าที่ไม่ได้ใหญ่มากนัก แน่นอนกระเป๋าเดินทางไม่สามารถเก็บได้นะครับ อ่ะตรงนี้ปิดแบบไฟฟ้าเหมือนกัน เป็นแบบ Kick Sensor ด้วยนะ ใช้เท้าได้เหมือนกันครับ เป็นแบบ Hands Free ไฟท้ายตรงนี้ลากยาวเลยก็สวยนะ จุดที่ผมชอบตรงนี้ก็ดูเท่ดูเด่นดีนะครับ อันนี้ก็คือพื้นที่เบาะหลังหรือว่าแถวที่สองนะ ก็คันนี้มันจะเป็นรถทรงขนาดกลางนะครับ รถครอบครัวขนาดกลาง ซึ่งพื้นที่ก็จะเป็นประมาณนี้ไม่มากก็น้อย ก็คือว่ามันจะไม่ได้กว้างอย่างที่คิดนะครับ บางทีถ้าเราดูแบบเฮ้ย Lexus และเป็นราคาแบบนี้ มันอาจจะมีความคาดหวังว่าแบบเฮ้ยมันน่าจะมีพื้นที่ให้มากกว่านี้ แต่ถ้าเอาเข้าจริงแล้วอะถ้าคุณไปเปรียบเทียบกับรถครอบครัวขนาดกลางด้วยกันเองนะครับ ไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นรถ High End ก็ได้นะ จะเป็น High End ก็ได้ หรือว่าจะเป็นรถแบบ ทั่วๆไปก็ได้ คือขนาดไม่มากก็น้อยก็คือจะเป็นประมาณนี้อยู่แล้วนะ ซึ่งถ้าคุณดูมันเหยียดได้ไหม มันเหยียดได้นี่คือ maximum แล้ว แต่ถ้าคุณดูพื้นที่ตรงนี้ก็โอเคครับ แต่ headroom ตรงนี้อาจจะจากที่ผมรู้สึกนะ มันจะรู้สึกว่ามันไม่ได้กว้างถึงขนาดนั้น แต่จากภาพอาจจะดูกว้างก็ได้ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ ถ้าเราเดินทางไกลๆ อันนี้ผมก็เดินทางจากกรุงเทพมาที่พัทยานะครับ ก็จริงๆก็นั่งได้นะ นั่งได้ครับ แต่ถ้าแบบไปไกลๆเลยบางทีมันก็อาจจะมีเมื่อยบ้าง ถ้าเราชอบคันนี้อยู่แล้วก็ลองจอดแวะพักกันบ้าง ยืดเส้นยืดสายก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ คันนี้มีแอร์ด้านหลังให้ มีช่อง ยู เอส บี Type C ให้ สอง ช่อง ถือว่าโอเคเลยที่วางแขนอย่างที่เห็นนะครับ ที่วางแก้ว สอง ช่องตรงกลาง แต่ว่าด้านข้างจะไม่มีที่วางแก้วเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งขวาหรือว่าฝั่งซ้ายก็ไม่มีให้เลยนะฮะ เบาะก็ถือว่านั่งสบายนะ อยู่ระดับ standard ไม่ได้ชันจนเกินไป แต่อีกจุดหนึ่งที่อยากให้สังเกตก็คือตรงบานกระจกด้านข้างตรงนี้ คือมันจะดูแบบ เล็กๆนิดนึงนะ ใครที่แบบอาจจะมีอาการเมารถอะไรแบบเนี้ย ตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นในเรื่องของจิตวิทยาที่ทำให้เราอาจจะเมารถได้ แต่ในเรื่องของวัสดุตรงเนี้ย ด้านหลัง พูดตามตรงนะ ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ feeling มันจะแตกต่างกับด้านหน้าเลย ด้านหน้าถ้าคุณเปรียบเทียบของจริงและในวิดีโออ่ะ ผมบอกเลยว่า feeling มันจะแตกต่างกันอยู่นะ อย่างที่ผมเห็นของจริงเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันก็โอเคเลยนะ แต่ถ้าดูในวิดีโอแบบนี้หรือว่าดูจากภาพอะบางทีมันอาจจะไม่ได้ดูปังถึงขนาดนั้น อันนี้คือ feeling ส่วนตัวของผมเลยนะ ถามว่ามานั่งคันจริงเนี่ยแล้วรู้สึกแบบโอ้โห Amazing มากๆเลยหรือเปล่ามันก็ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่ามันโอเคเลยนะ ในแง่ของการออกแบบ feeling โทน แล้วก็ธีมโดยรวมอะด้านหน้านะ ผมรู้สึกว่ามันโอเคเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตรงแดชบอร์ดคอนโซลเย็บด้วยด้ายสีแดง เบาะสีแดงตัดสีดำ มีโลโก้ F Sport เออ โดยรวมถือว่ามันดูเท่เลยนะ ที่ผมเห็นอีกคันหนึ่งอ่ะ คือเป็นตัว ux สามร้อย เอช เหมือนกัน แต่ว่าเป็นตัวรองนะครับ คือเห็นแล้วรู้สึกว่าแบบ มันก็โอเคอะแต่ว่า feeling อ่ะ ผมว่าตัวเนี้ยสีเนี้ยมันดูแบบมีชีวิตชีวามากกว่านะครับ แต่จุดไฮไลท์คันนี้จริงๆเลยอ่ะ ไม่ใช่เรื่องการออกแบบนะ จะเป็นในเรื่องของการใช้งานฟังก์ชันและการขับขี่ซะมากกว่า ถ้าคุณดูปุ่มการใช้งานต่างๆ ตรงพวงมาลัยนี่คือครบเลย Adaptive Cruise Control มีให้สามารถควบคุมหน้าจอฝั่งคนขับ Entertainment ตรงกลาง แอร์ปุ่มตรงนี้ก็ดูทันสมัยดี แล้วก็จะมีปุ่มควบคุมเบาะที่ให้มีลมหรือว่าความร้อนออกมาด้วย เกียร์ก็สวย Auto Brake Hold ก็มีให้ ภาพโดยรวมมาครับ โครงสร้างของรถด้านหน้าของตัว Lexus คันนี้มันจะออกในโทนให้เป็นแบบ Human Interface ก็คือจะโฟกัสคนขับนะ เพราะว่าถ้าคุณดูแผงตรงกลางเนี่ย มันจะไม่ได้โฟกัสอยู่ตรงกลางนะ มันจะแบบเอียงๆมาให้ฝั่งคนขับนิดหนึ่งนะครับ ก็ขอย้ำเลย คันนี้จุดไฮไลท์เลย จากที่ผมได้ลองมา คือในเรื่องของออปชัน การใช้งานต่างๆ และการขับขี่ ด้านหน้าจะมี ยู เอส บี Type C ให้อีก สอง ช่อง และถ้าคุณรวมจากด้านหลังด้วยก็จะมีให้ทั้งหมด สี่ ช่อง เบาะฝั่งคนขับจะมี Memory Seat ให้ สาม จุด แต่ผู้โดยสารด้านหน้าจะไม่มีให้เลย แต่ทั้งคู่เป็นแบบไฟฟ้านะครับ และหน้าจอตรงกลางของคันนี้บอกเลยว่าละเอียดคมชัดมากเลย คือดูได้เลยรู้สึกว่าแบบอื้อหือมันชัดแจ๋วเลย ถ้าเราจะดูกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาของเขา ชัดแจ๋วเลยครับ และจากที่ผมได้ลองมาเมื่อกี้ คือมันจะมีกล้องใต้ท้องรถ หรือว่ามันจะมีภาพแสดงใต้ท้องรถให้ด้วย คือแน่นอนว่าคันนี้จะไม่ได้มีกล้องติดไว้หรือตั้งไว้อยู่ใต้ท้องรถนะครับ แต่ว่ามันเป็นการใช้ประมวลผลด้วยเซ็นเซอร์เรดาร์ต่างๆ และเป็นการสร้างภาพมาเหมือนจริง แต่โดยที่ไม่มีกล้องใต้ท้องรถนั่นเอง เราก็มาลองขับตัว Lexus ux 300h ตัว F Sport อันนี้คืออย่างที่บอกไว้คือจะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะ Feeling การขับขี่ถ้าคุณเปรียบเทียบตัวนี้กับตัวเรียกว่าตัวเริ่มต้นก็ได้ คือ Feeling การขับขี่จะแตกต่างกันอยู่พอสมควรเลย คันนี้ Feeling การขับขี่คือขับสนุกใช้ได้เลย Feeling อัตราการเร่งช่วงล่างที่ดีมาก นุ่มนวลเกาะถนนได้ดี และขับสนุก เดี๋ยวผมจะลองเหยียบให้ดูนะครับ ไปหนึ่งสองสามลองฟังเสียงก่อนนะครับ อันนี้เป็นแบบไฮบริดนะครับ ก็คือเครื่องยนต์จะทำงานควบคู่กับตัวมอเตอร์ไฟฟ้า ถ้าคุณพูดถึงเรื่องอัตราการเร่งอ่ะ อันนี้ผมขับอยู่ในโหมด Eco นะ และเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปทีละโหมดทีละโหมด คืออันเนี้ยผมก็อยู่บนมอเตอร์เวย์หรือว่าทางด่วน ซึ่งเอาจริงๆแล้วถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่แบบขับแบบต้องสปอร์ต ต้องเร้าใจ ต้องเหยียบแบบ aggressive ดุดันให้ feeling แบบมันสนุกแบบเต็มที่อ่ะ การที่เราขับในโหมด Eco นี่ก็เพียงพอนะ ไม่ได้ช้า ไม่ได้อืดเลย ขับได้สบายๆ ชิลๆเลย เนี่ยผมก็ขับปกติให้ดูกันเลยละกันอย่างเงี้ย เนี่ยครับ เราก็ขับแล้วเราก็เรื่อยๆครับ อันนี้คือแตะคันเร่งเพื่อแบบเพิ่มความเร็วเล็กๆน้อยๆเลย เนี่ยสบายๆนะครับ ผมว่าได้นะชิลๆเลย หรือในขณะเดียวกันถ้าเราต้องการเหยียบก็อย่างเมื่อกี้หรือว่าแบบตอนนี้ เนี่ยนี่ผมเหยียบสุดนะ การตอบสนองถ้าคุณเทียบกับโหมดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น normal sport หรือแล้วก็ sport plus แน่นอนว่า Eco มันก็จะช้ากว่าเมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าคุณขับอยู่แบบนี้ขับได้ Eco สบายๆ ขับอยู่ในเมืองก็ขับ Eco ได้ รถติดก็ขับ Eco ได้ ผมว่าจะตอบโจทย์มากสุดด้วยซ้ำไป เพราะว่ามันก็จะช่วยประหยัดน้ำมันไม่มากก็น้อยเมื่อเทียบกับอ่ะเราไปโหมด normal หรือว่าปกติ อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปเป็น normal นะครับ การที่เราเปลี่ยนโหมดก็จะอยู่ตรงนี้ข้างบนนี้นะ กดง่ายดีนะ ผมว่าการควบคุมจากปุ่มตรงเนี้ย มันรู้สึกว่า ตำแหน่งมันดีอ่ะ เพราะโดยปกติอ่ะถ้าเป็นโหมดการขับขี่ต่างๆ มันอาจจะอยู่ตรงนี้ หรือว่าอยู่ข้างล่างตรงนี้ คือบางทีเราอาจจะแบบต้องปิดหรืออะไรแบบนี้มันอาจจะไม่สะดวก ผมว่าถ้าอยู่ตรงเนี้ย หรือว่าการที่เขาวางตำแหน่งอยู่ตรงเนี้ย มันถือว่าโอเคเลยนะอ่ะถ้าเป็น normal เราแค่กดนะครับ ถ้าเป็น eco เราบิดลง ถ้าเป็น sport หรือว่า sport plus เราก็ปัดขึ้นไปข้างบน หรือเบียดไปข้างบนนะครับอ่ะอันนี้อยู่ normal แล้ว หรือถ้าเราไม่แน่ใจเราดูตรงหน้าจอฝั่งคนขับด้านซ้ายมือข้างล่างได้นะครับ ว่าเราอยู่โหมดอะไรนั่นเอง อันนี้จะเป็น normal เดี๋ยวผมจะลองเหยียบดูนะครับ ความเร็วเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หนึ่ง สอง สาม ไป เนี่ยครับ ถ้าสังเกตการตอบสนองจะ เร็วกว่าเมื่อเทียบกับ Eco นะครับ และมันก็จะพริ้วกว่าด้วยเนี่ยโอ้โห Feeling นี่แตกต่างกับ Eco โดยสิ้นเชิงเลยก็ว่าได้ครับ ใช้ได้ อ่ะเดี๋ยวลองเบรกดูนะครับเปิดเบรก อ่า ผ่อนนิดนึง เป็นเนินนะครับ อ่าลองเหยียบต่อ ไป โอ้โห อันนี้คือตัว F Sport นะครับ ต้องเป็นตัวนี้นะ ถ้าเป็นตัวธรรมดาคุณจะไม่ได้ feeling แบบนี้นะครับ ผมบอกไว้เลย เดี๋ยวเราเปลี่ยนเลนนะครับ หนึ่ง สอง สาม ไป นี่ โอ้โห นี่ขับอยู่ในความเร็วที่ค่อนข้างสูงนะครับ อยู่ในความเร็วที่ค่อนข้างสูงเลย และคุณดูในเรื่องประสิทธิภาพในการขับถึงแม้จะอยู่ในความเร็วสูงแบบนี้ โอ้โห ใช้ได้ครับ นี่แค่ normal นะ นี่แค่ normal เองนะ ถ้าจะต้องไปมากกว่านี้ก็ไป Sport Sport Plus ได้ คุณก็จะได้ feeling แบบ อะดรีนาลีน รู้สึกว่าแบบมันจะมันมากกว่านี้อีกนะครับ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบในเรื่องของความเร็วอ่ะ มันอาจจะไม่ได้แตกต่างกันถึงขนาดนั้น แต่ความรู้สึกอ่ะ มันจะแตกต่าง อ่ะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนไปเป็นสปอร์ตปั๊บ มันจะขึ้น Sport S ข้างล่างตรงนี้นะ อ่า เดี๋ยวลองชะลอแป๊บหนึ่ง ขับสนุกจริงครับ ขับสนุกจริง ไปลองดู หนึ่ง สอง สาม ไป ความเร็วประมาณ แปดสิบห้า ใช้เวลาออกตัวนิดนึง ไป โอ้โห นะครับ ถ้าคุณเปรียบเทียบความเร็วอ่ะ มันไม่ได้แตกต่างกับ normal ถึงขนาดนั้นนะสำหรับผม แต่มันแค่จะรู้สึกว่าแบบเสียงเครื่อง แล้วก็แบบความรู้สึกแบบสปอร์ตความสนุกอ่ะ มันจะรู้สึกว่า เฮ้ย เออ มันมันกว่านิดนึง แต่นี่แค่สปอร์ตนะ ถ้าเปรียบเทียบสปอร์ตกับ normal ก็อย่างที่บอกไม่ได้แตกต่างกันถึงเลเวลนั้น แต่ถ้าเราเปรียบไปเป็น Sport Plus อ่ะ บิดขึ้นไปแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ไป สุดละสุดละ อือหือ อ่ะผ่อนคันเร่งนิดนึงเหยียบรอบนึงไป โอ้โห แต่ถ้าคุณดูการเร่งของคันนี้นะ หรือว่าอัตราการเร่งนะ เนี่ยผมเหยียบ คือมันเนียนมากเลยนะ เนี่ยเนียนมากครับ smooth มากเลย เนี่ยเหยียบไปเรื่อยๆ โอ้โห smooth จริงครับ smooth มาก เนี่ย อ่ะผมปล่อยคันเร่งรอบนะครับ ป้าบ คือแบบ เฮ้ย smooth จริง smooth จริงนะครับ อ่ะเดี๋ยวอีกรอบนึงนะครับ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยครับ ใช้ได้เลย เมื่อกี้เหยียบสุดเลยนะ เนี่ยเหยียบสุดเลย มีแค่จังหวะรอนิดเดียวครับ แล้วแบบที่เหลือนี่คือแบบ โอ้โห smooth เนียน ใช้ได้มากครับ อัตราการเร่งไม่ว่าคุณจะอยู่ในความเร็วต่ำกลางหรือว่าสูง ถือว่าใช้ได้เลยนะ แต่ถ้าอยู่ในความเร็วสูงที่ลองอยู่เมื่อกี้ คืออาจจะต้องรอรอบแป๊บหนึ่ง ใช้เวลานิดนึง ไม่ว่าคุณจะอยู่โหมดไหนก็ตาม Eco Normal Sport หรือว่า Sport Plus ก็ตาม ก็จะต้องรอรอบอยู่นิดนึง ประมาณแบบ หนึ่ง วินาทีนิดๆนะครับ ก็ไปละ แต่พอได้แล้วคือไปเรื่อยๆ แต่ถ้าคุณเปรียบเทียบคันนี้ไม่ได้เป็นคันที่แรงนะ มันไม่ได้แรงถึงขนาดนั้น มันไม่ได้แบบโอ้โหพุ่งแบบปึ้งหลังติดเบาะเลยก็ไม่ใช่ แต่ขับสนุกรู้สึกว่าเออมันพริ้วแล้วก็ พอมันได้รอบของมันแล้วอ่ะ หลังจากที่เราเหยียบแบบ kick down อ่ะ มันจะเนียนเลย มันจะไหลแบบ smooth มากนะครับ มันเลยได้ความสนุกจากตรงนั้น ในขณะเดียวกัน handling ของพวงมาลัยคันนี้ดีมากครับ grip firm น้ำหนักนี่โอเคเลย อยู่ในน้ำหนักที่ สบายมากนะครับ ไม่ได้เบาเกินไป ไม่ได้หนักจนเกินไป อยู่ในเลเวลที่ โอเคมากๆ น่าพึงพอใจมากๆเลย การควบคุมเปลี่ยนเลนซ้ายขวา ตอบสนองได้ดี ช่วงล่างโอเคครับ มันไม่ได้แบบเกาะแบบโอ้โห รู้สึกว่าเป็นแบบไฮไลท์ สมมติที่คุณอยากจะเปรียบเทียบอ่ะ มันจะไม่ใช่แบบช่วงล่าง feel แบบ Audi Audi บอกเลยว่าช่วงล่างนี่ถือว่าโอเคมาก คันนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้น คันนี้จะไปทางนุ่มนวล แต่ว่าเกาะถนนที่ดีมาก เบาะนั่งสบายครับ ถึงแม้มันจะอยู่ในรุ่น F Sport หรือว่าทรงเนี่ย ดูโทนได้เลยของคันนี้ เมื่อเทียบกับตัวธรรมดา คันนี้จะเป็นแบบสปอร์ตใช้ได้เลย แต่ว่าเบาะ รู้สึกว่ามันจะไปแนว comfort ในแง่ของความสะดวกสบาย ถึงแม้ทรงและสีจะออกไปทางสปอร์ต แต่ feeling อ่ะให้ความสะดวกสบายและ comfort แต่การเก็บเสียงของคันนี้ ถ้าคุณไม่ได้เร่ง คุณไม่ได้ kick down หนักๆ เสียงก็จะได้ยินเสียงลมอยู่บ้าง ตั้งแต่ความเร็วประมาณแบบ เนี่ยผมไหลอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยประมาณนะครับ ก็จะได้ยินเสียงลมเข้ามาบ้าง แน่นอนถ้าคุณไป หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือว่าคุณ kick down เลยอ่ะ คุณจะได้ยินเสียงลมที่ค่อนข้างชัดเจนนะ อ่ะเดี๋ยวลองเหยียบดูนะครับเนี่ย นะครับ มันจะได้ยินเข้ามาบ้างนะครับ มันไม่ได้แบบโอ้โหดังรบกวนถึงขนาดนั้น เพราะว่าเสียงอะ รบกวนอะมันจะเข้ามาควบคู่กับเสียงเครื่องยนต์ตอนเราเหยียบอย่างเงี้ย นะครับ คือมันก็จะ ควบคู่กันไปในเรื่องของการเก็บเสียงมีเสียงเครื่องยนต์แล้วก็เสียงลมเข้ามาบ้าง ถ้าจะสรุปง่ายๆก็การเก็บเสียงอยู่ระดับกลางแล้วกัน ถือว่าสำหรับผมนะ ไม่ได้เป็นจุดไฮไลท์ของคันนี้ ทัศนวิสัยในการขับขี่โดยรวมตรงเนี้ยผมว่าด้านหน้าคนขับกว้างครับ กระจกด้านข้างโอเค ส่วนเวลาเรามองกระจกด้านหลังตรงเนี้ยเพื่อไปดูรถข้างหลังเนี่ย ภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะ มุมก็ ไม่ได้กว้างถึงขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้แคบถึงขนาดนั้น อยู่ระดับ standard ซึ่งผมว่าภาพโดยรวมโอเคใช้ได้เลย คันนี้นะครับในเรื่องของระบบความปลอดภัยมีให้ครบครับ ระบบเตือนออกนอกเลนเป็นต้น blind spot head up display ก็มีให้นะครับ อันนี้คือแค่เป็นเบื้องต้นนะ คือตัวเนี้ยตัว F Sport จะเป็นตัวท็อปสุดเลยในกลุ่มของ ux สามร้อย h นะครับ ก็คือคันนี้ก็จะมีออปชันครบมากที่สุดในบรรดารุ่นย่อยอื่นๆของกลุ่มนี้นั่นเองนะครับ แต่มีจุดหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตละกันก็คือตำแหน่งของพวงมาลัยอันนี้นะครับ คือจากที่ผมได้สัมผัสนะ คือพวงมาลัยเนี่ยมันปรับเป็นแบบไฟฟ้านะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคเลย แต่ว่า ใครที่แบบอาจจะชอบพวงมาลัยที่มันสูงกว่านี้นิดนึงอ่ะ มันไม่สามารถปรับได้นะ อันนี้คือสูงสุดแล้ว ซึ่งบางทีอ่ะมันอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะต่ำๆไปนิดนึง อันนี้คือเป็นข้อสังเกตนะ แล้วแต่ความชอบเลยเผื่อท่านใดแบบเฮ้ยฉันสนใจตัว Lexus คันนี้ แต่แบบเฮ้ยมาลองดูตัวพวงมาลัยหรือว่าดูตำแหน่ง ของพวงมาลัยนี้ด้วยนะ เพราะว่ามันจะไม่ได้สูงที่สุดนะครับ แต่ภาพโดยรวมพื้นที่การใช้งานผมถือว่าโอเคนะสำหรับแถวด้านหน้านะ ถ้าคุณขับอยู่ในโหมด normal หรือว่า eco นะครับ ถ้าคุณดูหน้าจอฝั่งคนขับอะฝั่งซ้ายมือมันจะเขียนว่า charge eco แล้วก็ power เป็นกราฟนะครับ แล้วมันจะมีขีดนะครับที่จะชี้ว่าเราอยู่ในช่วงระยะไหน หรือว่าอยู่ในช่วงของการใช้พลังงานแบบไหนโดยประมาณนะ อย่างเช่นสมมติถ้าผมแตะคันเร่งอยู่ประมาณแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะขึ้นอยู่ในกลุ่มของ Eco นะครับ แต่สมมติถ้าผม kick down แบบเหยียบหนักเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย มันก็จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มของ Power และในขณะเดียวกันถ้าผมเหยียบจะกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ประมาณ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และผมปล่อยคันเร่ง ขีดมันก็จะเด้งลงไปที่ชาร์จนะครับ ซึ่งมันก็คือเป็นการที่จะ regenerate พลังงานกลับเข้าไปนั่นเองครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อสังเกตเวลาเราขับนะครับ เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราใช้ กำลังหรือว่าเราใช้พละกำลังไปมากน้อยแค่ไหน และแน่นอนก็อย่างที่บอกไว้ก็คือถ้าเราเปลี่ยนโหมดการขับขี่ไปเป็นสปอร์ตหรือว่า Sport Plus หน้าจอคนขับก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยก็คือจะดูสปอร์ตและจะดูเท่เร้าใจมากขึ้น
สรุป Lexus คันนี้ ถ้าพูดถึงการขับขี่ไม่ว่าคุณจะขับอยู่ในความเร็วต่ำกลางหรือว่าสูง คันนี้ถือว่าตอบสนองและเนียนมากๆเลยในแง่ของอัตราการเร่ง ส่วน Handling การควบคุมพวงมาลัยและช่วงล่างการเกาะถนน คันนี้ถือว่าดีเช่นเดียวกัน ภาพโดยรวมการขับขี่คันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์เลย ออปชันและระบบความปลอดภัยต่างๆ ระบบการใช้งานต่างๆ คันนี้มีให้ครบ ถ้าคุณต้องการรถคันหนึ่งที่เน้นในเรื่องของออปชันการใช้งานระบบต่างๆ มากมาย คันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกัน การออกแบบของคันนี้มันจะผสมผสานความพรีเมียมและความสปอร์ต แต่ถ้าเทไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งสำหรับผม มันจะไปทางสปอร์ตมากกว่าทางพรีเมียม ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือสปอร์ต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และความพรีเมียมประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มีจุดสังเกตเพิ่มเติม ถ้าคุณดูเบาะแถวหลังอ่ะ คือในเรื่องของวัสดุอ่ะ อย่างเช่นตรงแผงประตูด้านข้างอ่ะ มันจะคนละ feel กับแผงประตูแถวหน้าเลยนะ หรือว่าฝั่งด้านหน้าเลย มันจะต่างกัน แถมเบาะด้านหลังจะมีที่วางแก้วเฉพาะตรงที่วางแขนตรงกลางเท่านั้น ตรงแผงประตูทั้งสองฝั่งเลยจะไม่มีที่วางแก้วให้ ซึ่งถ้าคุณสังเกตจริงๆแล้วอ่ะ แถวด้านหน้าของ Lexus คันนี้กับแถวด้านหลังอ่ะ สำหรับผมอ่ะ มันจะเป็นคนละ feel ในระดับหนึ่งเลย แถวด้านหน้านี่ถือว่าโอเคปังใช้ได้เลยครับ ส่วนอัตราสิ้นเปลืองของคันนี้ผมขับจากกรุงเทพอยู่ในโซนของบางนาไปที่พัทยา ตัวเลขที่ผมได้อยู่ที่ แปดจุดหก ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ซึ่งถ้าคุณตีแล้วจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร คุณผู้ชมท่านใดมีคำถามใดๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Lexus คันนี้สามารถคอมเมนต์มากันได้นะครับ